หลังจากที่กองทัพอากาศนำเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบที่ ยี่สิบ ก Gripen จากฝูงบิน เจ็ดศูนย์หนึ่ง กองบิน สอง จำนวน สอง เครื่องทำการทดสอบขีดความสามารถการบินขึ้นลงสนามบินที่มีระยะทางวิ่งสั้น การทดสอบนี้นะครับก็เกิดขึ้นที่สนามบินกองบิน ห้า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งมีทางวิ่งยาว หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฟุต Gripen ของเรานะครับก็ลงสนามแบบ Short Field Landing ใช้ระยะทางไปเพียง สองพันหนึ่งร้อย ฟุตเองนะครับซึ่งก็ถือว่าผ่านอย่างแน่นอนครับนับว่าเป็นระยะทางที่สั้นมากนะครับสำหรับเครื่องบินขับไล่การฝึกดังกล่าวเป็นไปตามยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการอ่อนตัวในการวางกำลังและการปฏิบัติภารกิจได้ทุกสนามบินและพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับสำหรับเครื่องบินขับไล่ที่จะลงได้ในสนามแบบนี้ทั่วประเทศไทยครับและ mission ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเตรียมทดสอบสมรรถนะเครื่องบิน Gripen กับการบินขึ้นลงระยะสั้นบนถนนหลวงนะครับทางกองทัพอากาศเปิดเผยว่าจะทดสอบการบินขึ้นลงบนถนนหลวงครั้งแรกของเครื่องบิน Gripen ในประเทศไทยกำหนดการคร่าวๆก็กำหนดไว้ที่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนการบินขึ้นลงบนถนนหลวงหรือไฮเวย์บริษัทซาผู้ผลิตเครื่องบิน Gripen ได้ทำการทดลองและทดสอบหรือจะเรียกได้ว่าใช้ตัวนี้เป็นจุดขายก็ได้ครับว่าเครื่องบินเขาขึ้นลงบนถนนได้ที่รถยนต์ใช้วิ่งเนี่ยแหละครับหากเกิดสนามบินถูกทำลายความสามารถตรงนี้นะครับเครื่อง เอฟ สิบหก ทำไม่ได้ครับ
ด้วยความสามารถในการบินขึ้นลง
ที่สั้นนะครับ สองพันหนึ่งร้อย ฟุตนะครับที่ประจวบก็แสดงให้เห็นแล้วกับความต้องการของทีมภาคพื้นที่ไม่ได้มากมายใหญ่โตอะไรมากนักนะครับทำให้เครื่องบินรุ่นนี้นะครับมีความคล่องแคล่วและกระทัดรัดสำหรับการลงในพื้นที่ที่จำกัดหากสนามบินถูกทำลายได้นะครับส่วนเรื่องการทดสอบนะครับถ้าเกิดขึ้นเมื่อใดจะจะหาภาพการทดสอบนำมาฝากถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์แชร์หัวใจกดติดตามให้จ่าด้วยนะครับแล้วพบกัน